จ้าเอพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดมิ้นน้อยอร่อยดีสิพามาเฮ็ดอิหยังก็เอ่ยหมู หมูอะไรวะ หมูกรอบ หมูกรอบ กะเพราหมูกรอบนะคะ อันดับแรก เอาล้างน้ำก่อน เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่หมู ขยำขยำ นี่เนาะจ้ะเนาะ ขยำค่ะ ให้อันนี้หมู ล้าง ล้างน้ำแล้วทีนี้ ล้างก็สองน้ำเขาจะเนาะ ล้างแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็เอาไปหมัก หมักทำหมูกรอบค่ะ กะเพราหมูกรอบวันนี้ทำกะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบราดข้าว ล้างสองรอบเนาะจ้ะเนาะ ล้างแล้วเขาก็เอาไปต้ม ล้างแล้วก็เอาไปต้ม เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ล้างอีกรอบนึงเดี๋ยวหนูไปต้ม นี่นะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาต้ม ต้มประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีหมักเลยนะคะ ใครไม่ต้องต้มก็ เนี่ยจ้ะ ต้มเสร็จแล้ว แช่น้ำเย็นแล้วแล้วเราก็มา เอาซ้อนส้อมจิ้มจิ้มนะคะ ช้อนส้อม จิ้มลงให้มันมีหูเวลาเราหมักจะได้เข้าเนื้อจ้ะเนาะ จะได้เข้าเนื้อ เวลาเรากินมันจะได้ แซ่บๆเนี่ยนะบ่ต้องเฮ็ดงามดอก กินได้ เสร็จแล้วหมักเลย นี่ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีหยังแหน่ โอ้ยแหก อันนี้สามเกลือ ค่ะ ตะไคร้ เอ้ยบ่แม่นอัน หอเอ้ยกระเทียม ผักชี แล้วก็ black pepper แล้วก็ไข่เนาะจ้ะเนาะ ไข่หนึ่งใบ อันนี้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดี ฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ เกลือน้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็ รสดี คนอร์ ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ มุนอุยปุยรสพี่น้อง แซ่บก็แซ่บ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ จ้า ไข่ เอาใกล้ๆ รส ซอสหอยนางรม สามเกลือ ใส่ลงไป นี่จ้า น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลทรายแดง เกลือ แล้วก็คนอร์ อันนี้คือรสดีฝาเขียว เสร็จแล้วก็เอาไปหมัก ขยำขยำ หมัก หนึ่ง ประมาณหนึ่งวันก็ได้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่ ไปดูตอนทอดกันเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้าหมูกรอบ บัดนี้เราก็จะมาผัดกะเพรานะจ๊ะเนาะผัดกะเพราเรามีหยังเนี่ยสิใส่บักถั่วยาวใส่หอมหอมใหญ่นะจ๊ะเนาะแครอทขาดบ่ได้ก็คือใบกะเพราเนี่ยจ้ะน้ำเปล่าหน่อยหนึ่งน้ำปลาคนอร์ผงรสดี แล้วก็อิหยังก็ซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสฝาเขียวนะจ๊ะเนาะแค่นี้แหละอย่างละช้อน กินผู้เดียวนะจ๊ะเนาะส่ำนี้ล่ะพ้อกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวผัดให้เบิ่งผัดให้แล้วแล้วจั่งไปกินกันเลยเนาะจ๊ะเนาะมาจ้าบัดนี้กระทะร้อนแล้วผัดกะเพราเลย ปั้นเอาขี้คร้านตำ <laughs> ปั้นเอานะคะเนี่ยพริกขี้หนูกับพริกแห้งกระเทียมโอ้ย บ้าโคตรโคตรผักโคตรพริกตระกูลนี้ชอบกินพริกนะคะยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยใส่น้ำไปจักหน่อยใส่ผักไว้ก่อนจ้ะเนาะให้ผักมันสุกเพราะว่าหมูมันสุกแล้วหมูกรอบมันสุกแล้วผัดผักให้มันสุกก่อนอาจสิบ่ชัดส่ำใดเนาะจ้ะเนาะมันอาจสิมืดๆได้จักหน่อยกระทะถ้าให้ดีต้องใช้กระทะแบบกระทะบ่แม่นแบบนี้จ้ะกระทะแบบที่เขาเฮ็ดข้าวผัดอะมันจั่งแซ่บเอาพอผักนิ่มๆจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพอผักนิ่มๆจักหน่อยใส่เลยนี่กินคนเดียวใส่เลยกินคนเดียวซอสชุดน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำเปล่าจักหน่อยอันนี้อันนี้น้ำตาลนะคะน้ำตาลขาดไม่ได้ใส่คนอร์ผงชูรสจักหน่อยย่าเว้ยว่าตัวเว้ยจะเข้มดอกแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเนี่ยเสร็จแล้วเหลือแต่ใส่กะเพรา จ้าเอ๋ อามาละจ้ามิ้นน้อยอร่อยดี กาสวัสดีงามๆจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสักครู่ทุกคน มาละจ้า ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูกรอบ เนี่ยจ้า เฮ็ดว่างัน มักหมูว่าน ผมมีเวลาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดมื้อนี้จ้าเนาะ สำบายกันดีบ่จ้าพี่น้องป้องไปเมื่อสักครู่ทุกคนมื้อนี้ วันอาทิตย์เบิดมื้อ กินเลยเนาะจ้ะเนาะ หิวข้าวหิวข้าวซุมื้อ อันนี้ข้าวกล้อง อืม เผ็ดบ่ยังคัก บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกิน ก็เลย คิดออกก็เลย นี่ดีกว่า กะเพราหมูกรอบไปซื้อเขาเจ้ากินได้น้อยเดียว กินบ่อิ่มบ่จุใจ เฮ็ดเองดีกว่า ไข่ดาว มาเด้อจ้าผู้ใดทันกินข้าวเช้า อืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยง อันเดียวกันของหนู พอแล้วมื้อเที่ยงบ่ค่อยมีเวลาบ่มีเวลากินข้าว พากันไปเลาะ อืม แซ่บเมนูนี้จ้ะ ง่ายๆ หมูกรอบ น้ำปลา ซอสหอยซอส รสฝาเขียว ซอสฝาเขียว ง่ายๆ อืม คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ อัน ผู้ใดสิเฮ็ดนำ เฮ็ดตามก็ได้เนาะผู้ใดสิเฮ็ดแบบ เมนูแบบแบบอื่นสิแบบว่าตามสไตล์ของเจ้าของก็ได้เนาะแต่ว่า หนูมาเฮ็ดแบบซี้มันแซ่บหมักโดนๆมันนิ่ม ถ้ามีหม้อทอดกรอบแฮ่งดีหม้อที่ว่าหม้อไร้มัน มันจั่งสิดีหมูหมูแฮ่งสิกรอบกว่านี้เนาะแต่ว่า ตอนนี้หนูสั่งอยู่บ่ทันได้มา คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เบิ่งติดตามมิ้นน้อยอร่อยดี บ่ว่าจะเป็นหมู่พวกหรือ ผู้ใดก็แล้วแต่ อืม กินอีกก่อนจักหน่อย สิว่าโอ๊ะ มาข้าวเดียวกันนี้ อืม ช่วงนี้ฝนตก น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวเลยเนาะ ทำยังไง กินไม่เลิศ สองแสบไปด้วยเนี่ย แม่น้อย อืม แซ่บไปเยอะ อร่อยอร่อยค่ะลองทำดูนะคะ เมนูนี้อร่อยเลิศ อืม เอาเลยจ้ะ เอาเถอะนอน คลิปหน้าพบกันใหม่ See you next video ด้วยจ้ะเนาะ